ตำรวจสืบนครบาลนำกำลังเข้าไปจับกุมนางสาวสมพรหรืออุ๊ยบ้านนา จะต้องเสียงอย่างนี้เลยเหรอคุณแม่
อืม
ว่า
มันก็ต้องอุ๊ยสิ
อุ๊ยบ้านนา
อุ๊ยบ้านนาอืม
คือคนนี้เขาเป็นผู้ต้องหาร่วมกันชิงทรัพย์ค่ะโดยใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็ร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่นหลังตำรวจเนี่ยนะคะไปมีหลักฐานพบว่านางสมพรคนนี้ร่วมกับพวกนะคะ
อืม
วางแผนไปตีสนิทกับผู้สูงอายุค่ะจากนั้นก็ไปชิงทรัพย์นะคะนอกจากนี้ยังพบว่าร่วมกันกับพวกที่แอบอ้างเป็นพระด้วยโอ้โหเป็นพระนะคะ
อืม อืม ตายแล้ว
ไปหลอกสะเดาะเคราะห์เอาเงินผู้อื่นอีก
อืม
เบื้องต้นเนี่ยนะคะ อุ๊ยบ้านนาเนี่ยให้การภาคเศษค่ะแล้วก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะก่อเหตุนะแต่มีคนรู้จักเนี่ยใช้ให้ขับรถไปในพื้นที่ภาคอีสานระหว่างทางในพื้นที่อำเภอนางรองบุรีรัมย์ไปเจอหญิงชรายืนรอรถอยู่
อืม อืม
จึงขับรถเข้าไปเทียบเพื่อ เอ่อสอบถามเส้นทาง แล้วก็ฉวยโอกาสรับหญิงชราคนนั้นนะคะขึ้นรถมาเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะพายายไปส่งนะที่จะไปทำธุระในเมืองเนี่ยแต่จะพาไปส่งจากนั้นค่ะก็เริ่มออกอุบายต่อเลยนะคะจะขอซื้อผ้าไหมให้ราคาสูงกำไรงามพอสบโอกาสปุ๊บนะคะข่มขู่ค่ะเอาทรัพย์สินของหญิงชราคนนี้
อืม อืม อืม
ก่อนจะปล่อยให้หญิงชราเนี่ยลงจากรถแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนี ส่วนคดีที่ร่วมกันกับพวกปลอมเป็นพระนะคะเป็นพระระดับเจ้าอาวาสเลยนะปลอมไปขนาดนั้นเลย
อืม
แล้วก็ให้แม่ค้าเนี่ยค่ะเอาเงินใส่ห่ออ้างว่าจะสวดมนต์เอ่อสวดมนต์ให้สะเดาะเคราะห์ให้จะได้มีโชคมีลาภถูกหวยร่ำรวยค้าขายดีก่อนจะถอดจีวรทิ้งหอบเงินร่วมแสนหลบหนีนะคะซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าไม่ได้อยู่ในขบวนการเลยแต่คนรู้จักเนี่ยเขาให้ขับรถไปให้เหมือนกันรายแรกก็บอกให้ขับรถไปให้รายนี้ก็บอกให้ขับรถไปให้อีก
อืม เออ เออ
บอกมาอย่างนี้ตำรวจว่าไงคะไม่ปักใจเชื่อนะคะเรื่องของการให้ปากคำแล้วก็ไปตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาอ้าวไปเจอนี่เคยถูกจับนะคะขายสลากเกินราคายิงปืนในพื้นที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ยังมีคดีฉ้อโกงอีก
อืม
ตำรวจบอกอย่านะคะต่อไปนี้อย่าไปหลงเชื่อคนแปลกหน้าที่ทำทีเข้ามาตีสนิทมาเสนอนู่นเสนอนี่ให้แบบว่าตอบแทนเกินความจริงอะค่ะ
อืม อืม
เพราะทุกวันนี้ตำรวจบอกแบบนี้ มิจฉาชีพเล่ห์เหลี่ยมเยอะเหลือเกินโดยเฉพาะจะเลือกกลุ่มผู้สูงอายุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครคิดว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อกลุ่มบุคคลนี้หรือเปล่าแจ้งความได้นะคะให้มาแจ้งความเพิ่มเติมกับตำรวจในพื้นที่เพื่อจะได้เอาข้อมูลเหล่านี้นะคะไปช่วยกันเอาผิดผู้ต้องหาเอาให้มันหนักๆเอาให้มันหนักขึ้นไปอีกนะคะ
อืม อืม ถูกต้อง โดยเฉพาะหลอกคนแก่นะเงินเขาก็จะแทบจะไม่มีอยู่ด้วย
ใช่เขาหามาทั้งชีวิตนะคะ
นะ ทั้งชีวิตเขาเราจะไปเอาของเขา
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วคนแก่ตอนนี้โดนหลอกเยอะนะ
น่าสงสารนะคะ
เออหมดหมดเนื้อหมดตัวแทบจะฆ่าตัวตายก็มีอ่ะ
ไปพูด จริงคุณแม่แล้วก็บางคนพอรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอกแบบนี้หมดตัวปุ๊บก็รู้สึกอุ๊ยตายแล้วฉันไม่ดีฉันทำให้ลูกหลานเดือดร้อน
อืม อืม อืม
คนสูงวัยจะคิดมากค่อนข้างจะมีความคิดมากนิดนึง
ใช่ใช่ เนี่ย